นี่เราก็ มาจอดพักแถวปะทายครับ นี่ครับ กับ เจกิฟนะครับเจกิฟ แล้วก็แวะมากินข้าวด้วยแล้วก็เอา ช้างอาบน้ำด้วย ช้างอาบน้ำด้วยครับ ทั้งแม่ลูกเลยวันนี้ ขี่ช้างกับลุงไหม
งานกับลุงไหม
ขี่ไหม
เดี๋ยวผมเดินรถให้พี่จะได้เอาหางมา
ได้ได้ได้
มันมีที่ผูกกันพี่
นี่ตัวนี้ก็กำลังกินน้ำ
เออพี่ไปดูก่อนก็ได้
ลานนากำลังกินน้ำครับลานนา
ครับ โอ้พี่ไปขายเลยผมไม่เป็นหรอก ไม่ไม่ เออ ครับ ไปดูไปดูหน้างานผมได้
เดินไปหลังอีกว่าย้อย เดินไปหลังอีกเลย
เออถ้ามันไกลเกินนี่ก็ผมว่า ไม่เราไม่
เย็นสบายครับเย็นสบายเลย
จากโรงเรียนไปถึงที่งานใช่ไหม
เย็นสบายเลยครับ
เราเราก็ค่อยเราก็ค่อยเดินจาก
เฮ้ย
จากที่ที่งานไปที่มาก็ได้ไงเราก็ต้องไปที่อยู่แล้ว
ปิดเลยพอใช่ไหมครับ
ปิดก่อน
เดี๋ยวจับสายยาง
ก็ล้าง สองเมืองครับ แล้วก็ พาโชคครับพาโชค คือตัวลูก เย็นฉ่ำเลย เย็นฉ่ำเลยครับ
พี่กับข้าวเอาอะไรให้พี่เอาไว้มีอะไรบ้าง เอาออกมาเตรียมไว้นะ กินเหล้าไหมพี่
โอ้
ให้เขาอยู่ข้างหลังพี่ขับพี่ผมไม่พี่กินหรอก
นี่ก็จอดอาบน้ำครับ ทีมงาน
เข้าห้องน้ำห้องท่ามีหมดเลย
ทองแท้ ถอยกลับรถตรงนี้ดีกว่าป่ะ
ไปแม่งเลยพี่ถอยยาวเลย
ฮะ ใช่ไง
ผมก็ย้อนไปเหมือนกัน
ถอยถอยเอา
ผมกำลังทำกระบะรถอยู่รื้อออกหมดเลย
หรือออกหมดเลยผุ
โอ้ย ขายเหล็กด้วย
คนไทยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ผมวิ่งผ่านแต่เห็นเรื่อย
โบทรายอยู่ตรงไหนวะเส้นนี้ปะ
เห็นเรื่องก็จอดนะพี่จำกันได้รู้จักกันครั้งเดียวครั้งต่อไปเป็นเพื่อนกัน
บอบอบอทรายอยู่ตรงไหนวะเส้นนี้วะ
นี่ทั้งเส้นเลยพี่ที่พี่วิ่งมาเนี่ย
ไม่เส้นนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ใส่ได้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 ใส่เจ๊หน่อย ติ้งครั้ง เดี๋ยวครับลงเลย
ดับเครื่องก่อนพี่
นี่ครับการเดินทางของเราครับก็ จอดไปเรื่อยครับ เอา ต้น กล้วยให้ช้างครับ มันก็เหมือนเราแล้วเนาะหิวกินข้าว ทีมงานครับทีมงาน ได้กินอิ่ม ก็ได้พักรถไปด้วยนะครับ ได้พักรถไปด้วย ทีมงานไม่ซิ่งก็สายนะครับ เมื่อเช้าก็ขอบคุณนะครับ น้องกิฟนะครับ เจ๊กิฟ อยู่เกาะไทย ก็ พอดีเลยต้นกล้วยเขาตัด ตัดทิ้งพอดีนะครับตรงนี้ ต้นกล้วยตัดทิ้งพอดีก็เลยได้ ได้พอดีเลย เขาตัดต้นกล้วยทิ้งพอดีเลย นี่ต้นกล้วยเรารู้แล้วตรงนี้ ต้นกล้วยเยอะ นี่ก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นธันวาครับ ร้านนาอยู่ฝั่งนู้นครับ ร้านนาอยู่ฝั่งนู้น นะครับ ก็ตอนนี้ให้กิน กิน ต้นกล้วยไปก่อน กินต้นกล้วยไปก่อนเพราะว่า น้ำเดี๋ยวค่อยไปหา ปั๊มจอดอีกทีนึง ช้างต้องอัดครับอัดมีต้นกล้วยเยอะเท่าไหร่เราก็อัดอัดนะครับ อัดไว้อัดไว้อัดไว้ แล้วก็เดินทางมาก็ได้ครึ่งทางแล้วครับ ได้ครึ่งทางแล้ว นี่ของการเดินทางของรถขนช้างครับ ไม่ว่าแต่อะไรเราก็ขนหมดเนาะ นะครับ ไม่ว่าอะไรก็เราก็ขนหมดขอให้ได้เงินครับได้เงิน นะครับ หวานเจี๊ยบ อย่างอร่อยเลยครับที่นี่ ได้กินแล้วก็ไม่ไม่ดิ้นนะครับ ไม่ดิ้นแล้ว ไม่ดิ้นแล้ว จอดกินข้าวเที่ยงอยู่ปะทายนะแล้วก็ มา พัก นี่ก็บ่ายสองจะบ่ายสามแล้ว พอดีเลยต้นกล้วยเขาตัดทิ้งพอดีใช่ไหม นี่ครับ อิ่มแน่นอนครับรอบนี้ อัดอย่างเดียว ต้นกล้วยครับ พอดีเขาตัด พอดีเลยเนาะ เขาตัดทิ้งพอดีเลยอ่ะ ฮะทำไมเหมาะเจาะแท้เขาตัดทิ้งพอดีเลยอ่ะ สุโขทัยครับ เอฟ ซี ครับรถ เอฟ ซี ไปไหนนอ วนมีวนมาด้วย วนมาด้วยครับ น่าจะเตลิดไปแล้วแล้วกลับมาคืน ไปครับเราก็ เตรียมสัมภาระเตรียมต้นอ้อยต้นกล้วยนะครับ
เพราะอะไรเขามาตัดไว้เนี่ย
ฮะ
ผมเขามาตัดไว้
ใช่ไหม ดีเลยพอดีเลย ตัดเมื่อวานด้วย จริงนี่ตัดตัดเมื่อวานจริงๆนี่ต้นเนี้ย
ใช่ผมไม่ตัดเมื่อวาน คิดว่าไปตัดตอนคืน
ก็อันนี้ก็บรรเทาการหิวน้ำนะครับ เพราะว่า ต้นกล้วยก็จะมีน้ำอยู่แล้ว
ให้มันสูบไว้ ให้มันสูบใส่ไว้
ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะช่วยช่วยได้เยอะ อัน ควานเขาบอกครับ ไปแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ไปเดี๋ยวเจอกันสุโขทัย สนใจสอบถามได้นะครับทีมงานทองแท้ของแท้ของแท้